สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกับคลาสสิกแมตช์นะแมตช์ที่น่าประทับใจของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่ปี 2000 นะครับแมตช์แรกเราไปที่ปี 1998 นะครับแมนยูเจอกับบาร์เซโลนาจังหวะนี้แรกมาบาร์เซโลนาได้ลูกนำขึ้นก่อน 1-0 จากแอนเดอร์สันนะครับจังหวะนี้แกรี่เนวิลเข้าบอลพวดไปหน่อยนะแอนเดอร์สันยิงผ่านทางปีเตอร์ชไมเคิลไปเป็นความผิดพลาดของทางแกรี่เนวิลนะครับจังหวะถัดมานี้ลูกนี้ได้ยิงไกลจากริวาโดนะครับแต่ทางปีเตอร์ชไมเคิลก็ยังเซฟไว้ได้นะถือว่าในปีนั้นปีเตอร์ชไมเคิลนี่แทบจะเป็นเดอะแบกดูจังหวะถัดมาแมนยูได้ขึ้นตรงกลางเดอะไวยอกับลูกนี้กดหายไปเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีเสมอทางบาร์เซโลนาเป็น1-1นะลูกยิงนี้สุดสวยมากๆจังหวะถัดไปครับเป็นจังหวะจากแดนกลางตัดเข้ามาเป็นทางปีเตอร์ชไมเคิลปัดจังหวะแรกจังหวะ2ยังปัดออกมาได้นะไม่งั้นจะโดนซ้ำด้วยทางเดโก้นะครับผมจังหวะถัดมาเดอะไวยอร์กเล่น 1-2 กับแอนดี้โคบอลมาที่แอนดี้โคตวัดเข้าไปลูกนี้แมนยูออกนำเป็น2-1นะครับ ในช่วงนาทีที่ 53 นะนำบาร์เซโลนาเป็น2-1 ลูกนี้เล่นวันทูกับเดอะไวยอร์กได้สวยงามมากจังหวะถัดไปเป็นจังหวะฟรีคิกของทางบาร์เซโลนาครับกล้องจับไปที่หลุยส์ฟันกาวนะอยู่ที่ลูกบอลนี้เป็นริวาลโดนะครับค่อยๆก้มหน้ายิงลูกนี้เสาไกลทางปีเตอร์ชไมเคิลไปผิดทางนะบาร์เซโลนาตีเสมอได้เป็น2-2จากฟรีคิกของริวาลโดนะครับลูกถัดมาเป็นเดวิดเบคแคมพยายามเปิดเข้ากลางเดไวยอกก้มโหม่งลูกนี้บอลกระดอนพื้นแต่ยังโดนปัดออกไว้ได้นะครับสมัยนั้นทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยังหนุ่มๆจังหวะนี้เบคแคมเปิดบอลเข้ากลางเดไวยอกโหม่งโขกหายเรียบร้อยเป็นเดไวยอกทำให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำเป็น3-2ครับจังหวะเปิดบอลโค้งของเบคแคมนี่ถือว่าหมดจดงดงามเหลือเกินจังหวะถัดไปเป็นทางแอนดี้โคเปิดให้เดไวยอกแต่สุดท้ายกรรมการเป่าว่าเป็นลูกล้ำหน้านะถ้ามีการเช็ค VAR น่าจะไม่ล้ำนะครับลูกนี้จังหวะถัดมาเอาบอลโยนเขาเรียกว่าโดนพักบกเจ็กยาตการลูกนี้หายไปเลยเป็นประตูตีเสมอ3-3ของบาร์เซโลนาได้ประตูจากริวาโดลูกนี้หมดจดงดงามเลยทีเดียวจังหวะพักอกและขึ้นเป็นลูกวอลเล่ลูกนี้เอาจังหวะนี้ริวาโดก้มหน้ายิงไกลบอลชนคานสนั่นหวั่นไหวแต่ยังไม่เป็นประตูขึ้นนำของทางบาร์เซโลนานะจังหวะสุดท้ายกรรมการเป่าหมดเกมทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับบาร์เซโลนาสุดมันไป3-3นะครับ แมตช์ถัดไปเราไปที่ ปี 2003 ครับวันที่ 23 เดือน 4 แมนยูเจอกับเรอัลมาดริดนัดแรกเนี่ยเรอัลมาดริดชนะแมนยูมา3-1นะนัดนี้มาเล่นที่บ้านแมนยูเอาจังหวะแรกรุดฟานนิสเตลรอยล็อกหลบโรเบโตคาร์ลอสแต่อีเก้คาซิยาสก็ยังเซฟไว้ได้ครับผม จังหวะถัดมาเป็นโรนัลโดออกทางขวาลูกนี้ก้มหน้ายิงหายไปเลยครับเป็นประตูขึ้นนำของเรอัลมาดริด1-0จากโรนัลโด R9 นะลูกนี้ออกบอลไปทางขวาทางบักเตสถอยไปแล้วปิดเสาแรกไม่ละเอียด จังหวะถัดมาไอ้กิ๊กตัดเข้ามาที่โซชากลายเป็นนิดตะลอยเข้ามาฮอตจังหวะสุดท้ายทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกตีเสมอทางเรอัลมาดริดเป็น1-1นะครับลูกนี้แลนกิ๊กแทงสวยมากๆนะ จังหวะถัดไปเป็นเรอัลมาดริดครับซีดานแทงให้คาร์ลอสตัดเข้ามาตรงกลางเป็นโรนัลโด R9 ครับยิงตีใช้คำว่ายิงออกนำเป็น2-1นะลูกนี้ซีดานแทงให้กับโรเบโตคาร์ลอสและตัดเข้ามาตรงกลางที่โรนัลโด R9 จังหวะถัดมาบอลออกมาทางซ้ายจังหวะคลิกเอาบอลเข้าประตูตัวเองนะครับเป็นฮูเกรานะทำประตูเข้าประตูตัวเองลูกนี้ลอดขาคาสยาสด้วยได้2คะแนนนะครับเวรอนพยายามจะเปิดบอลนะแต่ลูกนี้มันแฉลมนะครับจังหวะถัดมาตรงกลางเป็นโซชาก้มหน้าลูกนี้คาสยาสก็ยังเซฟไว้ได้นะครับบอลจอจอโซชายิงเต็มข้อสุดท้ายเวรอนมาปัดลูกนี้ก็ยังเป็นคาสยาสอีกลูกนะที่พยายามเซฟลูกยิงของเซบาสเตียนเวรอนไม่ได้จังหวะสุดท้ายเป็นทางกุตีก้มหน้ายิงลูกที่หายไปเลยเป็นทางโรนัลโด R9 นะจากนอกกรอบเขตโทษตวัดยิงด้วยขวาบอลฮุบเสาสองเข้าไปสวยงามทำให้เรอัลมาดริดออกนำเป็น3-1นะลูกนี้ต้องยอมรับว่ายิงสวยสดงดงามลูกถัดไปเป็นรุดฟานนิตลอยพยายามลูกนี้ก็ยังโดนคาสยาสปัดบอลออกไปได้นะครับบอลเช็ดเสาออกข้างไป จังหวะถัดมาก็ยังเป็นของแมนยูโยนเข้ามาตรงกลางโซชาจังหวะตัดโมงได้ก่อนคาซึยะแต่บอลมันไม่ตรงกรอบนะสุดท้ายและยังตามอยู่3-1นะลูกนี้อ้าวได้ลูกฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษครับผมคนยิงของแมนยูไม่ใช่ใครที่ไหนเดวิดเบคแฮมปาริโคกเสียบเสาหายไปเลยต่อ3จากลูกฟรีคิกอันสุดสวยของเดวิดเบคแฮมจังหวะถัดมาจังหวะสุดท้ายเป็นซีนีดีเซดานพยายามจะสับหลอกลูกนะแต่สุดท้ายกรรมการก็ยกว่าเป็นธงรำหน้านะครับแต่ทางกุตีก็ยิงไม่เข้าอยู่ดี จังหวะถัดมาลุดตีลอยลูกนี้พยายามตวัดเข้ากลางเอาบอลไปถึงเฮกเกล่าเอาสุดท้ายบอลหลุดมาที่เบคแฮมกลายเป็นว่าเบคแฮมยิงให้แมนยูออกนำเป็น4-3นะลูกนี้บอลจังหวะสุดท้ายมันไปแฉบทางฮูเกร่านะกลายเป็นว่าเบคแฮมสุดท้ายกรรมการเป่าจบเกมเป็นเรียลมาดริดครับผล2นัดเข้ารอบด้วยประตูรวม5-4นะครับแต่นัดนี้ใช้คำว่าแพ้แมนยูไป 4-3 อย่างสุดมันเลยนะครับผมนัดถัดไปไม่ต้องพูดถึงใครที่ไหนครับเชลซีเจอเรียบร้อยไอเดอร์กูโจเซน จังหวะโต้กลับขึ้นมาเนี่ยได้ประตูเร็วนะครับของเชลซีเป็นกุโจเซนพยายามก้มตัวล้มตัวยิงบอลมันข้ามตัวทางวาลเดสไปนะครับ จังหวะถัดไปไม่นานเท่าไหร่เข้ามาตรงกลางเป็นจอห์นเทอร์รี่ได้ตวัดหน้าปากประตูแต่ลูกนี้มันใกล้เกินไปนะบอลมันเหินข้ามคานไปนะครับผมเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะจังหวะถัดไปเชลซียังได้บุกครับบอลฉลับมาตรงกลางเอาลูกนี้ปัดออกมาได้กลายเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดเข้าไปซ้ำได้กลายเป็นเชลซีออกนำเป็น2-0นะจังหวะนี้ประตูรวมนี่เชลซีเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเอาถัดมาจังหวะเดียวเดเมนดับเปิดเข้ามาตัดกลางเอานาทีที่19เชลซีออกนำบาร์เซโลนาเป็น
5 years ago on this
3-0ต้องยอมรับเลยจังหวะสุดท้ายกลายเป็นว่าเชลซีทำได้ดีกว่านะครับแล้วลูกนี้ทางเอโต้พยายามจะปั่นจากนอกกรอบเขตโทษแต่ก็ยังปีเตอร์เช็คก็ยังเซฟไว้ได้นะปีเตอร์เช็คต้องยอมพิสูจน์ตัวเองในนัดนี้ครับเอาลูกนี้ตวัดเข้ามาตรงกลางบอลปิ้นปิ้นตรงกลางสุดท้ายบาร์เซโลนาได้ลูกโทษนะกลายเป็นว่า เป็นลูกโทษของทางบาร์เซโลนาคนยิงก็ไม่ใช่ใครไหนลิวาโดกาวเข้ามาก้มหนึ่งยิงปุ๊บบอลเสียบเสาเข้าไปกลายเป็นลูกตีไข่แตกของทางบาร์เซโลนาในนาทีที่27นะครับตามมา1-3นะ อีกจังหวะถัดมาบอลอยู่ตรงกลางอันโตนิโอยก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 เอาจิ้มลูกนี้หายไปเฉยเลยครับกลายเป็นโรนัลดิโญ่นะจังหวะนี้หลอกผู้เล่นเชลซีอยู่หน้ากรอบเขตโทษถึง3คนสุดท้ายจิ้มด้วยหัวเกือกบอลเข้าไปเลยจังหวะถัดไปกลายเป็นว่าเอโต้พยายามโต้กับเร็วพลิกลูกนี้ยิงเต็มข้อแต่บอลมันเหินข้ามคานไปนะครับผมยังทำอะไรได้เป็นของเชลซีอีกทีบอลมาอย่างนี้ที่แฟรงค์แลมพาร์ดพยายามยิงชนเสาแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าไปตรงตัวทางวาลเดสนะเดเมนดับ เดเมนดับเปิดบอลเข้าไปตรงกลางแฟรงค์ไม่ใช่แฟรงค์น่าจะเป็นทางจอห์นเทอร์รี่นะพยายามโมงลูกนี้แต่บอลก็ยังตัวทางวาลเดสไป สุดท้ายเป็นบาร์เซโลนาได้บุกลูกนี้ยิงมาปีเตอร์เช็คก็ยังปาดออกจากข้างไปได้นะครับผม
Touch on the way through.
กลายเป็นว่าจังหวะสุดท้ายต้องมาดูกันอีกทีนะครับจังหวะเปิดมุมลูกนี้โยนเข้ามาพยายามก้มโบกก็ยังเป็นปีเตอร์เช็คนะปัดลูกออกมาจากเส้นได้เลยนะลูกนี้เซฟได้จากเส้นเลยนะครับช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ top form ของปีเตอร์เช็คมากๆจังหวะยิงไกลอย่างนี้ลูกแลมพาร์ดยิงบอลหลุดกรอบออกไปน่าเสียดายนะจังหวะยิงบอลมันเหินแล้วบอลมันไซก้อยนะครับบอลมันเลยปิ้นออกไปนะครับผม ภาพตัดมาที่เชลซีเปิดลูกนี้แลมพาร์ดเป็นจอห์นเทอร์รี่นะครับพยายามขึ้นโมงกลายเป็นว่าจอห์นเทอร์รี่ทำให้เชลซีออกนำบาร์เซโลนาเป็น4-2ครับลูกนี้ไม่มีใครปิดทางจอห์นเทอร์รี่เลยนะขึ้นโด่งๆบอลเสียบเสาไกลไปเลย หลุดสุดท้ายกรรมการเป่าหมดเวลากลายเป็นเชลซีพลิกนรกนะครับกลับมาแซงชนะบาร์เซโลนาได้เป็น5-3นะเข้ารอบไปในยุคนั้นเป็นยุคของทางโมรินโญ่ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่กด sub ด้วยเด้อ bye bye